ผมก็ชอบคุณอนุทิน ผมรู้สึกว่าผมชอบคนที่แสดงออกแบบชัดเจน ตัดสินใจเด็ดขาด กระโดดออกมาหลังจากมีคลิปเสียง กล้ามีปัญหากับทรัมป์เป็นเนื้อเดียวกับกองทัพ ไม่พูดมาก ไม่อวดโอ้ตัวเองมาก รวมถึงการแสดงความเคารพต่อลุงตู่ การประกาศชัดเจนว่าจะมาสานต่อลุงตู่อะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวกที่ปลอมๆเนี่ยนะครับนะฮะคือถ้าเราได้กษัตริย์ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นะฮะอาจจะโดน นะครับคนกระเลวกระลาดพวกนี้มันเข้ามานะฮะในเรื่องของการแทรกแซงแต่เราโชคดีมากๆที่บูรพกษัตริย์นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมนะฮะมีพระอัจฉริยภาพนะฮะในด้านต่างๆที่แตกต่างกันไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสืบสานและต่อยอดกันมาในทุกรัชกาล นะฮะที่สืบสานและต่อยอด นะครับดำรงรักษาไว้นะฮะ นะครับทำให้ประเทศชาติมันอยู่มาถึงทุกวันนี้นะทำให้พวกกระเลวกระลาดมันเริ่มตายเรียกว่า ตายหายตายจากนะฮะ ไปจากแผ่นดินนะครับบ้างก็ติดคุกบ้างก็ไม่มีแผ่นดินอยู่บ้างก็กำลังจะติดคุกอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็เป็นสิ่งที่นะครับเราก็ได้เห็นกันไปเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับประเทศชาติของเราก็นะครับเป็นเขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับการเลือกตั้งตอนนี้มันก็แตกต่างจากยุคที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะนั้นตอนนี้มันมีทั้งองค์ประกอบเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60นะฮะที่ปราบเฮียนะครับปราบเฮียแบบรวดเร็วฉับไวนะฮะไม่ต้องรอคนมาประท้วง นะครับนี่คือสิ่งที่นักการเมืองมันกลัวนะครับเพราะมันไม่สามารถทำมาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ได้นะมันไม่สามารถดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆบริหารต่างๆนะครับภายใต้การเปิดเผยโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบนะฮะแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าพรรคมันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันรอบคอบขนาดไหนนะฮะรอบคอบจนกระทั่งโดนจับไปแล้วไม่รู้กี่คนแล้วนะ รอบคอบขนาดไหนล่ะครับผมนะแค่เนี้ยมันก็รู้แล้วนะครับมึงเซ็นใครมามึงเซ็นนะครับมึงเซ็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์เอี่ยวพนันฟอกเงินค้ายาต่างๆเข้ามาในพรรคมึงเซ็นรับมาฟงมาเฟียต่างๆอุ้มรีดไถต่างๆมึงเซ็นไอ้ขี้เมามามึงเซ็นคนที่ไม่มีความรู้นะครับมีแต่อุดมการณ์แล้วเป็นอุดมการณ์ที่แม่งโง่ๆทั้งนั้นเลย นะฮะเป็นอุดมการณ์ที่ย้อนแย้งกับตัวเองนะฮะยังหาคำตอบในอุดมการณ์ตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะฮะเดี๋ยวจะแก้112พอแตะไม่ได้มึงก็ไปเล่นประกันสังคมนะฮะตั้งนานมึงเป็นฝ่ายค้านมา6ปีมึงเพิ่งเล่นประกันสังคมแล้วก่อนหน้านี้มึงแตะแต่112พยายามจะแก้นี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะคนมันไม่มีจุดยืนครับ แล้วก็ต้องมานั่งสร้างวาทกรรมลิกงลิเกต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับนะฮะคนเชื่อมันก็เชื่อไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมนะฮะเพราะมันอาจจะชอบแบบนั้นนะครับมันชอบอยู่ในจินตนาการเพราะว่าคนพวกนี้มันไม่มีความรู้ครับนะฮะมันก็เลยใช้หลักของไอน์สไตน์นะครับคือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นะครับก็ต้องปล่อยให้มันจินตนาการไปครับแล้วเดี๋ยวความจริงจะเปลี่ยนมันเองนะครับถ้ามึงไม่เปลี่ยนโลกจะเปลี่ยนมึงเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเปลี่ยนไปนะไอ้พวกที่มันมาถามนะครับว่า 7-8 ปีมีอะไรดีขึ้นบ้างเนี่ยคือไอ้พวกโง่นะฮะ มันโง่จริงๆนะครับขนาดผมเถียงกับมันเนี่ยนะครับผมเอา World Bank มายันผมเอา CEO World Magazine มายันผมเอา องค์กรระดับโลกเนี่ยนะครับนะที่มันเป็นติ่งของอเมริกาต่างๆมายันเนี่ยนะครับมันยังบอกเลยว่าผมเอาข่าวมั่วมาเพราะนั้นก็ต้องรอให้พี่เต้เขาไปเปิดธนาคารจักรวาลก่อน แต่มันไปเชื่อเรือรบนะฮะมันไปเชื่อเอาเรือประมงไปรบ นะครับมันไปเชื่อการลงทุนในไฮเปอร์ลูปที่เจ๊งไป นะฮะมันไปเชื่ออะไรของมันก็ไม่รู้ นะครับผมถึงบอกว่านี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่านั่นแหละครับนะฮะคือมันไม่ได้เลือกโดยความรู้มันไม่ได้เลือกโดยความเข้าใจนะฮะมันเลือกโดยการที่มันถูกใจภาพลักษณ์แบบนี้นะครับโจมตีแต่พรรคส้มเหรอครับอาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเน้นเป็นส้มกับแดงนะครับผมนะฮะแต่ถ้าพี่เข้ามาแล้วพี่ไม่โอเคเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับพี่ไม่ได้ผิดนะฮะเพราะมันอาจจะไม่ถูกจริตพี่นะครับผมนะฮะผมโจมตีแต่ส้มกับแดงครับแดงผมก็ด่าครับแค่นั้นเอง นะฮะคือผมจะใช้เวลาไลฟ์ประมาณ2ชั่วโมงนะครับด่าส้มก็ประมาณชั่วโมงครึ่งด่าแดงก็อีกครึ่งชั่วโมงถ้าด่าแดงไม่ทันก็เดี๋ยวไปด่าสัปดาห์หน้า นะครับก็ต้องขออภัยนะฮะพี่ปั๊ปปี้นะฮะพี่ปุ๊ปปี้นะฮะพี่ช้อปปิ้งนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับนะฮะที่ พี่จะให้ผมด่าพรรคไหนล่ะครับนะฮะคือ ผมอยู่ฝ่ายสถาบันนะครับผมไม่มีตรงกลางนะครับผมรักสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยนะครับต่อให้บางพรรคเนี่ยมันอาจจะไม่ชอบผมนะฮะนะครับแต่ผมก็ไม่อยากไปทะเลาะกับมันมากนะเพราะอย่างน้อยมันก็รักสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปตีกับพวกนี้ดีกว่านะฮะบางคนก็บอกว่าผมโหนสถาบันนะครับนะฮะแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมพูดถึงสถาบันจะมีส้มกับแดงมาด่าผมว่าโหนสถาบันนะทุกวันนี้มีพรรคบางพรรคเนี่ยพรรคสีน้ำเงินเหมือนกันนะมาด่าผมว่าโหนสถาบันนะครับ นะฮะบอกว่าไอ้กบมโนนะโหนสถาบันนะครับนะฮะหลังบ้านมึงไปหลีหญิงนู่นนี่นั่นต่างๆคือกูรักสถาบัน นะครับกูรักสถาบันแต่กูไม่ได้นับถือศีลแปด นะครับนะฮะนะครับไปโพสต์ด่าบางทีเหน็บแนมอินฟลูเอนเซอร์โหนสถาบันนะฮะแต่หลังบ้านไปหลีหญิงคือกูไม่ได้ถือศีลแปดนะถ้ากูจะไปจีบผู้หญิงก็มึงก็เสือกอะไรอะ แล้วทำไมกูจีบผู้ชายมึงก็ด่าว่ากูเป็นเกย์กูจีบผู้หญิงมึงก็บอกไปหลีหญิงแล้วหลังบ้านไหนอะนะครับถ้ามึงมีหลักฐานว่ากูไปหลีหญิงหลังบ้านเนี่ยนะครับมึงเอาหลักฐานมาเลยนะครับเพราะกูไม่เคยทักใครหลังบ้านก่อน กูไม่เคยทักใครหลังบ้านนะครับยกเว้นพี่เขาทักมาหาถามว่าไลฟ์ไหมน้องกบวันนี้ทำไมไม่ไลฟ์เราก็ตอบเท่าที่ตอบได้เพราะว่าไลฟ์ถามมาเยอะเหลือเกินนะครับและการที่กูจะจีบผู้หญิงไปกินเหล้ากูบอกแล้วกูไม่ใช่คนดี นะฮะกูรักสถาบันกูก็ยังกินเหล้านู่นนี่นั่นต่างๆก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน นะครับแล้วกูจะยินดีมากถ้าพวกมึงรักและเทิดทูนแล้วก็พูดถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านเพราะอะไรเพราะกูกำลังทำสิ่งที่เป็นปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10คือสืบสานและต่อยอดรักษาไว้และการสืบสานและต่อยอดรักษาไว้ก็คือเอาสิ่งเหล่านั้นมาพูดแล้วมึงคิดว่าการสืบสานและต่อยอดเนี่ยมันมีการทำแบบไหนได้บ้างมึงตอบกูมาสินะฮะ กูไม่ได้นับถือศีลแปดที่มึงจะให้กูไม่ดูการละเล่น นะครับกูไม่ได้นับถือศีล227ข้อกูไม่ได้นับถือพระวินัย นะกูไม่ได้พระสงฆ์ นะครับมาบอกว่าโอ้เนี่ยยังจะไปจีบผู้หญิงอย่างนู่นอย่างนี้กูผิดอะไรกูไม่เข้าใจกูผิดอะไรงง คือถ้ารักสถาบันคือต้องกินมังสวิรัติด้วยไหม นะครับต้อง ถือเพศพรหมจรรย์ไหมหรือยังไงกูไม่เข้าใจตรรกะมึงคืออะไร นะครับปัญญาอ่อนนะบางทีแซะกันไม่มีสมองนะฮะเอาเวลาไปพัฒนาตัวมึงเองดีกว่าเอาเวลาไปพัฒนาพรรคมึงให้ดีกว่านะฮะไม่ต้องมาแซะกูหรอกนะครับผมนะฮะ นะครับหรือกูไงกูต้องกินกลับไปกินเจอย่างเงี้ยหรือไง นี่คือคนแม่งปัญญาอ่อนมากนะครับผมนะฮะไร้สาระมากนะฮะ นะครับแล้วก็มาบอกว่านะฮะบอกว่าโหนนะครับผมก็เลยถามเนี่ยผมอยากจะถามมึงกลับไปว่าถ้ากูจะเทิดทูนสถาบันเนี่ยนะครับกูจะพูดยังไงที่มึงไม่รู้สึกว่ากูโหน นะครับป้ารักขอบคุณมากนะครับผมนะฮะสิ่งที่ผมพยายามทำคือให้คนกลับไปดูจริงๆว่านะฮะใครที่ปกป้องประเทศชาติใครที่เกื้อกูลแต่ไม่ก้าวก่ายใครที่นะฮะพยายามนะครับเป็นแบบอย่างนะฮะเป็นแบบอย่างให้กับ นักการเมืองทุกคน นะครับสิ่งที่พระองค์ท่านทำเนี่ยนะครับนะฮะท่านทำให้กับประชาชนทุกคน นะครับแต่ประชาชนทุกคนเนี่ยนะฮะจะเข้าไปถึงคุณแค่เจ้าชู้กว่าผมเท่านั้นเองนะครับมันก็เป็นเรื่องของ คารมนะฮะ นะครับคุณฟ้าคามคุณก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยนะครับนะฮะเป็นคนที่รักครอบครัวคุณเป็นคนดีนะฮะซึ่งคุณจะแตกต่างกับผมคือผมเนี่ยเป็นคนไม่ดี นะครับนี่ผมก็จะไปคุยกับพี่เต้เขาอยู่นะครับบอกว่านอกจากที่ผู้หญิงเนี่ยมีผัวได้4คนเนี่ยนะเป็นไปได้ไหมที่จะเพิ่มกฎหมายอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยนะครับมีเพิ่มได้เหมือนกัน นะฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมเบี่ยงเบนความสนใจไปเลือกพี่เต้นะครับเพราะว่าพี่เต้เนี่ยเขานะฮะ นะครับมันตอบโจทย์ไงนะฮะมันตอบโจทย์นะฮะผมไม่เลือกอยู่แล้วนะครับความถูกต้องนะผมเลือกแต่ความถูกใจฮะ นะฮะนะครับผมก็ชัดเจนนะฮะผมเลือกถูกใจอยู่แล้วนะครับนะถูกต้องไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โหนคือทำให้ต่ำลงนะครับนะฮะเราเทิดทูนคือยกให้สูงขึ้นครับนะฮะมันผมเข้าใจพี่จักรมลนะแต่คนหลายคนมันไม่เข้าใจพี่นะมันจะแซะพี่เข้าใจไหมนะฮะมันจะแซะครับนะครับแค่นั้นเองนะฮะปัญญาไม่มีหาอะไรมากนะครับคือคนมันเพิ่มคุณค่าตัวเองไม่ได้มันก็เลยไปด้อยค่าคนอื่น นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาของคนที่มันไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองนะครับมึงเปิดไลฟ์มาเนี่ยนะครับมึงไม่ต้องมาแซะกูหรอกนะฮะมึงทำหน้าที่ของมึงไปมึงเอาไลฟ์มึงให้รอดในแต่ละวันแต่ละวันทำให้มันมีสาระให้ได้ทำให้มันปลูกฝังจิตสำนึกของคนว่าคนควรจะต้องทำอะไรนะไม่ใช่เป็นเลียนักการเมืองจนแผบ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 นะมึงให้ประโยชน์กับประชาชนที่เข้ามาฟังว่างว่าเขาเจอโอกาสอะไรประเทศไทยมีโอกาสอะไรนะฮะผมด่าพรรคส้มด่าพรรคแดงก็จริงแต่ผมก็ไม่พ้นในการที่จะเรื่องของการให้ความรู้ว่าประเทศไทยแม่งเกิดหาอะไรขึ้นมาบ้าง นะครับผมจะพูดเสมอว่าประเทศไทยโอกาสมันเต็มไปหมด นะฮะมาพูดว่ามันมีเด็กคนหนึ่งที่มาพูดว่าอะไรอ่ะนะฮะมาพูดว่าเนี่ย นะครับ คนเกิดมาเนี่ยนะฮะต้องไปคิดถึงการทำงานอยู่ต่างประเทศหมดเลยช่วย เพิ่มเงินเดือนนะครับช่วยทำเงินเดือนให้ตรงกับศักยภาพคนทำงานหน่อยได้ไหมนะครับมึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอถ้ามึงคิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะนะครับทำเงินเดือนให้ตรงกับศักยภาพเนี่ยมึงคิดดีแล้วเหรอ นะกูจะบอกให้นะครับเงินเดือนทุกวันนี้นะฮะสูงกว่าศักยภาพหลายๆคนเยอะเลยนะฮะ นะครับช่วยคิดหน่อยค่ะระหว่างอนุทินกับรวมไทยสร้างชาติเราจะเลือกทางไหนดีคือผมคงไปคิดแทนพี่แคทไม่ได้ นะครับผมขออนุญาตจริงๆนะครับผมนะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย นะครับผมก็ชอบคุณอนุทิน นะฮะแต่ว่านะครับถ้าคุณพี่แคทมองว่าพี่แคทชอบรวมไทยสร้างชาติพี่แคทก็ไปเลือก นะครับแต่เพราะผมส่วนตัวผมก็ชัดเจนนะครับว่าผมนะฮะผมรู้สึกว่าผมชอบคนที่แสดงออกแบบชัดเจน นะครับตัดสินใจเด็ดขาดนะฮะกระโดดออกมาหลังจากมีคลิปเสียงกล้ามีปัญหากับทรัมป์นะฮะเป็นเนื้อเดียวกับกองทัพนะครับคือไม่พูดมากไม่อวดโอ้ตัวเองมากแล้วทำอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ มีหลายอย่างมีหลายเหตุผลแล้วกันนะครับนะฮะรวมถึงการแสดงความเคารพต่อลุงตู่การประกาศชัดเจนว่าจะมาสานต่อลุงตู่อะไรเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลของผมที่ผม ก็จะเลือกตามนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่าจะไปเลือก รวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะฮะนะครับ ขอให้เนี่ยคุณก็ชอบเอามุกเนี่ยมุกเก่าๆเนี่ยที่ผมเล่นวันนั้นคุณก็เอามาเล่นเนี่ย นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะฮะก็ฝากไปติดตามพี่ฟ้าคามด้วยนะครับผมนะฮะส่วนช่วงนี้เขาไม่ได้ไลฟ์นะครับผมนะฮะถ้าเขาไลฟ์เขาก็จะไปไลฟ์ประมาณตีสองตีสามนะฮะ นะครับเขาจะไปไลฟ์ตอนตีสองตีสามนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาไลฟ์ให้ใครฟังนะฮะ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดคุณไลฟ์ตีสองตีสามคุณไม่ต้องห่วงหรอกว่าผมจะเข้าไปนะครับผมไม่มีทางเข้าไปอยู่แล้วนะฮะตีสองตีสามเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันไม่ใช่เวลาไลฟ์แล้วนะ คือมันเป็นเวลาของคนที่ต้องหลับต้องนอน นะฮะ นะครับแต่ก็เข้าใจครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับอนาคตเขาเป็นผบ.นะฮะเขาก็เลยต้องทำงานหนักนิดนึงนะครับคุณฟ้าคามเนี่ยแต่พี่อย่าไปเขาเรียกว่าบางคนเปรียบเทียบว่าน้องฟ้าคามไม่ค่อยดุดันเท่ากบมโนคืออย่าไปพูดอย่างนั้น นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีภาระคือไม่มีตำแหน่งหน้าที่นะฮะทางราชการนะครับแต่พี่ฟ้าคามเนี่ยเขามีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจะมาดุดันนะฮะแบบผมเนี่ยไม่ได้ นะครับนะฮะเพราะเดี๋ยวเขาก็ไปโดนร้องเรียนอีกทีนี้ ผมก็เห็นใจเขานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยฮะนะครับเขากองทัพเนี่ยนะฮะก็ ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาแล้วนะครับ เตือนเขาแล้วอะไรเขาแล้วนะครับเขาก็ไม่ฟังนะฮะคุณฟ้าคามเขาเป็นคนดื้อนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เขาไปดุดันแบบผมเลยนะครับผมเองเนี่ยนะครับเป็นผมไม่ได้ลงสมัครนักการเมืองอย่างคุณอาร์ตเองเนี่ยพี่อาร์ตเนี่ยนะครับก็สมัครพรรคการเมืองนะครับหาเสียงไปก็จะพูดอะไรก็ต้องระวังเพราะมันอยู่ในกฎของกกต.กฎหมายเลือกตั้งนะฮะนะครับนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบนะฮะอะไรที่มันมีกรอบมาบังคับเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า มันกดนะฮะมันเป็นการกดทับอะนะขอยืมคำกีบมาใช้หน่อย มันเป็นการกดทับครับนะฮะผมจะกระด่าใครวิจารณ์ใครนะครับผมก็วิจารณ์ภายใต้ข่าวที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยผมเรื่องการวิจารณ์เนี่ยผมไม่ได้ไปด่าใครมั่วซั่วนะครับเพราะว่ามันข่าวมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับมันมีตามสื่อต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแค่เอามาขยี้ให้มันขำๆแค่นั้น นะฮะชัดเจนนะครับว่าผมจงรักภักดีมากๆนะครับแล้วผมก็นะฮะจงรักเนี่ย <coughs> นะครับคือรักแบบไม่มีเหตุผล นะฮะ นะครับรักแบบไม่มีเหตุผล จะพูดว่าไงเดีย คือไม่ต้องใช้เหตุผลในการรักคือเรามั่นใจนะฮะในความรักครั้งนี้จงรักนะฮะแล้วก็ภักดีก็คือเราจะภักดี นะครับนะฮะขอบคุณพี่ฟ้าคามมากๆนะครับที่มาโชว์หมีด้วย นะฮะจะภักดีนะครับแค่นั้นเองนะเพราะเราเชื่อว่านะครับเราไม่ได้เชื่อเพราะเรารู้ว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยดำเนินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่นักการเมือง นะฮะถ้าเป็นเพราะนักการเมืองจริงๆประเทศไทยต้องไม่ขาดดุลครับ นะฮะนโยบายของนักการเมืองคือการที่ทำให้ประชาชนขาหัก นะฮะโดยการทำให้ประชาชนเป็นหนี้ นะครับเอาหนี้ไปล่ามโซ่ขาประชาชนนะครับแล้วก็บอกว่าพอล่ามโซ่จนโซ่มันขึ้นสนิมต้องตัดขาทิ้งพอตัดขาทิ้งปุ๊บมันก็ออกนโยบายมาว่าถ้าเลือกผมผมจะแจกไม้เท้าให้ ถ้าเลือกผมผมจะแจกขาเทียมให้ถ้าเลือกผมผมจะแจกไม้ค้ำยันให้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันทำให้ประชาชนโง่ นะฮะอย่างไอ้พรรคบางพรรคที่มันอะไรวันละ9 ล้านส้นตึกอะไรเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ผมไปเห็นนะครับนะฮะคุณสุทธิชัยยุ่นนะฮะนะครับที่เป็นเพื่อนข้างบ้านของผมนะครับชื่อเขาอาจจะคล้ายๆสุทธิชัยยุ่นนะฮะ แต่เป็นคนละคนกันนะครับคือคุณสุทธิชัยยุ่นนะฮะ นะครับผมก็ไม่รู้นะผมเองก็โพสต์ว่า Baby Boomer นะครับคือรุ่นที่ล้มเหลว นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้มีความหวังอะไร นะฮะคือถามว่ารุ่นที่ล้มเหลวเนี่ยนะครับ คุณสุทธิชัยยุ่นครับ คุณรู้ไหมครับว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองสามารถตั้งหลักฐานต่างๆได้นะครับสามารถที่จะมีเงินเลี้ยงดูไอเด็กเจนพวกนี้ ที่ยังเป็นภาระกับสังคมอยู่ปัจจุบันนี้ นะที่มันยังต้องไปขอตังค์นะฮะรุ่น baby boomer ต่างๆแล้วหัวคิดมันคืออะไร นะครับหัวคิดมันคือไร้ระเบียบวินัย นะฮะเรียกร้องแต่สิทธิ์แต่ลืมหน้าที่รู้จักหน้าที่แม่งทุกคนนะฮะแต่ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเอง เพราะนั้นคุณสุทธิชัยยุ่นเนี่ยนะครับนอกจากจะด่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ตัวเองแล้วก็ยังด่าตัวเองด้วยเพราะผมคิดว่าคุณสุทธิชัยยุ่นเนี่ยน่าจะรุ่นพ่อผม นะฮะหรืออาจจะไม่ได้รุ่นพ่อผมนะน่าจะรุ่นลุงผม นะครับที่คิดอะไรแล้วนะฮะดูเหมือนไม่เข้าใจนะครับรากฐานสำคัญที่เกิดขึ้นมันต้องเกื้อกูลกันคุณจะไปบอกว่ารุ่นนู้นรุ่นนี้ล้มเหลวมันไม่ใช่ นะครับประเทศชาติอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยนะครับนะฮะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็เพราะรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น baby boomer เขาวางรากฐานเอาไว้ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเก่ง นะครับคุณก็สร้างมันขึ้นมาช่วยกันในการที่จะ ทำให้บ้านเมืองมันดีอาทิเช่นเริ่มต้นตั้งแต่มึงมีวินัย นะครับบางคนบอกว่านี่ไงมึงพูดเองว่าจะให้เข้ามาทำให้บ้านเมืองดีทำไมมึงไม่ให้เด็กรุ่นใหม่มาบริหาร นะครับก่อนที่มึงจะเข้าไปบริหารเนี่ยมึงต้องทำตัวเองให้ไม่เป็นภาระกับสังคมก่อน นะครับมึงต้องอย่างน้อยๆมึงต้องไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่อย่างน้อยๆมึงต้องมีวินัยระเบียบวินัยต่างๆเนี่ยถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ย นะครับมีระเบียบวินัยต่างๆเนี่ยขยะมันก็ไม่เกิดขึ้นบ้านเมืองก็สะอาดกลายเป็นบ้านเมืองที่พัฒนาแล้วเจริญแล้วทันที แต่ทุกวันนี้เนี่ยมึงไม่เอาหาเลยแล้วมึงจะเสือกอยากมาบริหารทั้งที่มึงอนาคตมึงยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ อนาคตพวกมึงยังมองไม่เห็นเลยยังเรียนไม่จบเลยด้วยซ้ำนะครับบางคนยังไม่เคยประสบความสำเร็จทางธุรกิจหาอะไรเลย นะครับหาแดกไปวันๆกับการขายหนังสือหลอกด้อม นะหาแดกไปวันๆกับการเปิดร้านเหล้า หาแดกไปวันๆกับการกินปันผลบริษัทครอบครัวที่พ่อแม่สร้างขึ้นมาซึ่งตัวเองก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในการบริหารส้นตีนอะไร นะครับบางคนก็เป็นนักการเมืองนะครับกินภาษีประชาชนเดือนเดือนหนึ่งแต่ไม่ทำหาอะไร นะฮะ เพิ่งจะมาทำตอนนี้โดยการที่มาเล่นงานประกันสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกบทำให้พี่น้องตื่นมาฟัง 10 โมงเช้าที่นอร์เวย์โอ้ขอบคุณพี่แจนมากๆนะครับ นะไอพี่แจนไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนก็ได้นะครับ นะฮะนอร์เวย์นะครับนะฮะ 10 โมงเหรอครับโอ้โหนะฮะนะครับปกติ นะอากาศเป็นไงบ้างครับ นะฮะขอบคุณพี่แจนมากๆนะครับจากนอร์เวย์นะครับจริงๆมีพี่เอ็มจากอเมริกานะฮะมีหลายๆคนที่นะครับนะฮะอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ก็ไม่มีใครนะฮะที่น่าจะอยู่ฮาร์วาร์ดนะฮะ นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะนั่นแหละครับ มึงรู้จักหน้าที่คนอื่นรู้จักหน้าที่ทหารว่ามีหน้าที่ปกครองเป็นหน้าที่อะไรนะหน้าที่รักษาอธิปไตยไม่ได้มีหน้าที่ปกครองนู่นนี่นั่นต่างๆกำหนดหน้าที่ให้คนอื่นอย่างชัดเจนแต่ตัวเองไม่รู้หน้าที่ตัวเองว่าควรจะต้องทำหาอะไรสสที่ได้40กว่าเขตสสที่ได้เยอะแยะมากมายต่างๆที่รับปากไว้จะดันภูเก็ตเป็นฮ่องกง นะฮะโอ้โหพี่ NK อยู่อิสราเอล
ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องประหลาดไม่น่า
ก็ขอให้พี่ NK นะครับก็อยู่อย่างปลอดภัยนะครับนะฮะเนื่องจากว่าดูข่าวว่ามันเกิดความไม่สงบนะครับขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะครับขอให้นะฮะกลับมานะครับกลับมาประเทศไทย ก็มาช่วยกันนะครับพัฒนานะส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลนะครับแต่เราสามารถนะครับให้ความรู้นะให้โอกาสกับคนอื่นได้คนถ้าเราประสบความสำเร็จเราก็เผื่อความสำเร็จไปให้คนอื่น นะถ่ายทอดความรู้ให้โอกาสเขามาเรียนรู้จากเรานะครับเกื้อกูลแต่ไม่ก้าวก่ายเขาเรียกว่า success on the success ไม่ได้ success บนความล้มเหลวของคนอื่น แต่ทุกวันนี้มัน success บนการเหยียบย่ำบนการด้อยค่า นะครับทำไมผมถึงรักลุงตู่มากๆเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านไม่เคยไปด้อยค่าใคร นะและท่านก็ไม่เคยไปย่ำยีใคร นะครับท่านนะฮะพ้นจากตำแหน่งทางการเมืองท่านก็อยู่ของท่านทำตามหน้าที่ นะฮะทำตามสิ่งที่ท่านก็ทำไป นะฮะวางยุทธศาสตร์ต่างๆเอาไว้เป็นเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของการวางรากฐานพื้นฐาน ที่จะให้โอกาสคนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น EEC นะครับเพราะอีกหน่อยถ้า EEC มันจบครบ 100% ต่างๆเนี่ย นะครับคนชลบุรีฉะเชิงเทราระยองสมุทรปราการ นะครับพัทยาดูนี่นั่นต่างๆก็ไม่ต้องมาทำงานในกรุงเทพ นะจันทบุรีต่างๆก็ไม่ต้องมาทำงานในกรุงเทพเพราะว่านะครับ East Economic คือภาคตะวันออกเนี่ยภาคตะวันออกทั้งหมดก็จะไปทำงานอยู่ EEC ไม่ต้องมาแออัด นะเดี๋ยวมี NEC ต่อคือภาคเหนือนะครับคนโซนเหนือก็ไม่ต้องมาทำงานในกรุงเทพก็เรียนในมหาลัยใน EEC ได้เลยเพราะมีคณะ ที่ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับอาทิเช่นนะครับนะฮะอะไรเรื่องคณะอาจจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์บริหารจัดการเรื่องอวกาศ นะครับที่เกิดขึ้นซึ่งผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ไปลอกเลียนพี่เต้เขานะครับแต่ว่านะฮะมันมีจริงๆเพราะตอนยุคลุงตู่เนี่ยมันก็มีกฎหมาย นะครับที่ร่างเอาไว้ในเรื่องของพรบนะครับธุรกิจกิจการทางอวกาศนะฮะมันมีทุกอย่างครับ นะฮะขอบคุณพี่ติ๋มมากๆนะครับผม นะฮะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นโอกาสต่างๆนะครับคุณไม่ต้องมาสนใจการเมืองก็ได้คุณไม่ต้องมา สนใจว่าคุณจะเลือกใครก็ได้ นะครับเพราะนั้นแค่คุณทำตัวเองให้มันพัฒนาไปสู่จุดที่เรียกได้ว่า นะฮะ support กับเทคโนโลยีใหม่ๆ support กับความเจริญตรงนั้น ไม่ใช่มึงมาถามว่า7 8 9 ปีมีอะไรดีขึ้นมาบ้างไอ้พวกโง่ มึงไม่ได้ศึกษาหาอะไรเลยเขาให้ความรู้มึงไปมึงก็ปิดหูปิดตา แล้วมึงก็มานั่งหาจุดอ่อนของรัฐบาลลุงตู่ มานั่งหาจุดอ่อนว่าเนี่ยทำไมไม่ทำอย่างงู้นทำไมมีปัญหาอย่างงู้นอยู่ทำไมมีปัญหาอย่างนี้อยู่นะครับบางปัญหาเขาก็ชี้แจงไปแล้วอธิบายรายละเอียดไปแล้วมึงก็ไม่ฟังมึงก็มาถามซ้ำๆบางคนยังไม่รู้ว่าเหมืองทองอัคราบางคนยังมาแซะผมอยู่เลยเมื่อไหร่จะจ่าย เงินค่าปรับเหมืองทองอัคราคือพวกนี้มันโง่ ทำไมต้องไปด่าคนอื่นโง่ด้วยครับก็มันโง่ครับการด่า นะฮะแล้วอธิบายเหตุผลว่ามึงโง่อย่างไรเนี่ยทำให้มึงรู้ว่ามึงโง่มึงจะได้พัฒนา ผมก็เคยโง่ มันไม่มีใครฉลาดมาตั้งแต่ต้นครับนะฮะทุกคนโง่ได้หมดครับแต่มึงต้องรู้ว่ามึงโง่นะ ครับมึงจะได้ไปพัฒนาตัวเองให้มึงฉลาดมากยิ่งขึ้นกูก็โง่ นะครับตอนที่กูเป็นเด็กๆเนี่ยกูก็เลือกไทยรักไทยกูไม่รู้กูโง่ กูก็เป็นเด็กสามกีบทั่วไปที่กูก็ฟังข่าวแล้วกูก็ไม่ได้คิดวิเคราะห์ต่างๆนะฮะเพราะเขาบอกว่าดีนะครับเสียงกระพือมาสื่อต่างๆเล่นมาต่างๆโอ้โหข่าวต่างๆประโคม นะครับก็ดีกูก็เลือกนะฮะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนมันเคยโง่หมด นะครับมันไม่ได้ผิดครับนะแต่ถ้ามึงยังโง่แล้วโง่อยู่โง่ต่อ นะครับมึงจะเป็นบัวใต้โคลนตมที่เขาเรียกว่าปัทะปรมัตถ์คือปะทะกับความเป็นจริงปรมัตถ์แปลว่าความจริงบางปะทะกับความจริงมึงก็เลยโง่ไง นะความจริงคืออะไรความจริงที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นคำตอบเดียวคำถามคือถนนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมเป็นคำตอบเดียวไหมมึงยอมรับไหมว่าถนนเพิ่มขึ้น World Bank จัดอันดับ นะครับรถไฟฟ้า13สายที่กำลังเปิดอยู่เนี่ยมึงยอมรับไหมว่ามันมีจริงๆนะครับแล้วกูไปโกหกมึงยังไงทุนสำรอง9ล้านล้านธนาคารแบงก์ชาตินะครับธนาคารเวิลด์แบงก์จัดอันดับเยอะแยะมากมายนะฮะ มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วทุกอย่างที่เราพูดคือมันเกิดขึ้นไปแล้ว นะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นข้อมูลที่มันหาได้แต่มึงก็ไม่เชื่อเพราะอะไรนี่คือมึงปะทะกับความจริงมึงก็เลยไปเชื่ออะไรไปเชื่อเรือประมง นะครับไปเชื่ออะไรอีกอะไปเชื่อไฮเปอร์ลูปไปเชื่อการไม่อุ้มการบินไทย นะไปเชื่อพรรคที่มีเราไม่มีเทาแต่โดนจับไปแล้ว4 5 6 คน